สิบแปดบวก
นี่มันมา
หมายถึงคลิปหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
SolidWorks สิบแปดบวก
อ่า
คืออะไรคือแบบไปเป็นหนังญี่ปุ่นหนัง
เออ เอวี
เอ วี อย่างเงี้ยเหรอ
เรามีคลาสเรียนสิบแปดบวก
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องมีคัดเรียนเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ใช่
อ้าวก็ไม่แก้มันใช่ความหมายนี้เหรอสิบแปดบวกเนี่ย
ไม่ใช่ต้องบอกว่า SolidWorks Innovation Day สิบแปดบวก
นะ นี่ สิบแปดบวกนี้หมายถึงอะไรจำนวนคลิป
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นจำนวนคลาสเรียนนะครับมีทั้งหมดสิบแปด
นะ โอ
ค้ลาส
สุดยอดแล้วมี
เนาะ
มีมีอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
อ่าหลักๆนะสามคลาสเขาจะแยกอย่างนี้พี่ beginner คนที่เพิ่งเคยใช้งานเลยนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ advanced ใครที่ชำนาญแล้ว advanced มาดูกันแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น chip trick นะครับโดยมีหัวข้อดังนี้ก็จะมีเรื่องของ
ครับผม
Weldment Sheet Metal Surface Simulation SolidWorks แคม แล้วก็ Mold
แล้วถ้าผมไม่ได้ไปอะครับ
ถ้าไม่ได้ไปก็นี่เลยครับ Virtual Conference
เฮ้ยตรงไหน
นี่ไงลิงก์ไง
ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิม
ใช่
ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิม
เพราะว่าถ้าพี่ก๊อฟไม่ไปนะครับเราก็จะมีไลฟ์สดอยู่แล้วในงานทุกๆทุกๆบรรยากาศ
ครับ
เราก็จะเก็บนี้ขึ้นไปไลฟ์ให้เราให้ให้พี่ก๊อฟดูด้วยให้คนที่ไม่ได้มาดู
ใช่ ผม ผมก็จะได้เห็นทั้งบรรยากาศ
ใช่ ถูกต้อง
ในการ
แต่มึงจะได้ดูหรือเปล่า
นั่น
ทำไมอ่ะ
มันไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
สิบแปดบวกไง
อ๋อไปสิบแปดบวก
ใช่
เออนั่นเลย
สิบแปดคน
ถูกคนเดียวก็จะตายแล้ว
เจอกัน
ยิ่งยิ่งยิ่งมีคดีอยู่ด้วย
ครับ
โอเคนะครับก็อย่าลืมไปเจอไปเจอกับพวกเรานะครับในบรรยากาศ ในงานได้
ครับ
นะครับ